การปฏิบัติธรรมก็หวังเอาแต่ความสงบอย่างเดียวเมื่อก่อนนะ อยากได้แต่ความสงบพอนั่งลงปุ๊บมันคิดปุ๊บก็ไม่สงบก็ทุกข์แล้ว ครูบาจึงรู้ว่าวิธีปฏิบัติธรรม นะที่ถูกต้องควรเป็นยังไง ฟังไว้ให้ดีนะนักปฏิบัติทั้งหลาย นะ การปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง นะ ต้องไม่มีเจตนาอยากได้ความสงบนั้น ทำใจ ให้เป็นอุเบกขาตั้งแต่ต้น เอา สงบก็เอาไม่สงบก็เอา ฟังไว้ให้ดี จะนั่งสมาธินี่ สงบก็เอาไม่สงบก็เอา นะ แต่เรารู้ว่าหน้าที่การงานที่เราจะทำนี่คืออะไร มีสติรู้ลมเข้า มีสติรู้ลมออกเท่านั้น หากมันคิดก็รู้ว่ามันคิด แล้วก็กลับมาสู่ฐานคือลมหายใจ ทำเพียงแค่นี้แหละ นะทำไปเรื่อยๆอย่าได้หวัง การไม่หวังนั้น ก็จะสงบจากอนาคตแล้ว เห็นไหมนี่คือมันสงบแล้วจากอนาคต ในเมื่อ ไม่ได้รังเกียจความไม่สงบคือความคิด เวลาความคิดเกิดขึ้นความคิดนั้นก็จะไม่ให้ทุกข์ แค่รู้จักว่ามันคิดแล้วก็กลับมาสู่ปัจจุบันคือลมหายใจ แหมมันจะคิดไปเรื่องอดีตก็ช่างมันอนาคตก็ช่างมัน ไม่ได้สนใจ เวทนาเกิดขึ้น ก็รู้จักว่ามันเป็นธรรมดามันมีขามันก็ปวดขา มันปวดขามันถูกต้องแล้ว อย่าไปรำคาญมันนะแก้ง่ายๆนะ ประคับประคองสติไว้ รู้ว่ามันปวดก็รู้จัก นะวิธีแก้ปวดก็แค่ขยับ ยกเข่าขึ้นยกขาขึ้นคลายอารมณ์เวทนานั้นออกไปก่อน นะเพราะอินทรีย์เรายังไม่กล้า ก็เรียกว่า กำลังเรายังไม่พร้อม ที่จะก้าวข้ามเวทนานั้นได้ ต้องขยับแต่ให้เราระลึกรู้มีสติรู้อยู่ว่า เวทนาที่มันเกิดขึ้นนั้น เป็นธรรมชาติของขันธ์เท่านั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราอยากหายนั่นจะเป็นเวทนาของใจ นี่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 จุดพลิกตรงนี้ นะจุดมันพลิกแค่นี้ ถ้าเราอยากหายปุ๊บจะกลายเป็นเวทนาของใจทันที เพราะนั่นเกิดจากอำนาจของตัณหา แต่เมื่อไหร่เรารู้จากเวทนาตามที่มันเป็นเวทนา มันปวดขานะมันถูกต้องแล้ว นี่คือไม่ขัดแย้งกับความจริงที่มันปรากฏขึ้น เห็นความจริงตามความเป็นจริงเห็นว่าเวทนามันปรากฏขึ้นอย่างนั้นถูกต้องแล้ว วิธีคลายเวทนาก็แค่ขยับ นะเพราะมันนั่งนานมันถูกกดทับมันบีบคั้น ด้วยการนั่งก็แค่ขยับคลายความเจ็บปวดนั้นออกไปใจจึงไม่เกิดเวทนาของใจ มันจึงเป็นเพียงแค่เวทนาของกายแต่เราอะไรอยากจะข้ามเวทนา ทำยังไงถึงจะนั่งข้ามเวทนาได้ตายเราว่า ตายเท่านั้นข้ามเวทนาได้ เอาไปเผาไฟมันก็ไม่ร้อน นะไปดูศพนะ จับเผาไฟจับจี่ไฟก็ไม่ร้อนไม่เห็นลุกมาประท้วงเลยโอ๊ยโอ๊ยก็ไม่มี ให้เผาเลย นั่นข้ามเวทนาได้จริง นะ เวทนาของกายก็ต้องรู้จัก เวทนาของใจก็ต้องรู้จัก นะ